มีข่าวใหญ่ในวงการเกมมาเล่าให้ฟังครับ เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ย Ubisoft เขาประกาศดีลใหญ่เลย เป็นการเข้าซื้อกิจการที่อาจจะเปลี่ยนตลาดเกม MOBA ไปตลอดกาลเลยก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันครับว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง แต่ว่านะ เรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่ตัวเลขหรือข้อตกลงทางธุรกิจธรรมดาธรรมดาครับ เพราะเบื้องหลังเนี่ยมันมีเรื่องราวที่น่าสนใจกว่านั้นซ่อนอยู่ คือมันเหมือนกับการได้กลับบ้านอีกครั้งของคนทำเกมระดับตำนานเลยล่ะ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ข้อมูลพื้นฐานกันก่อนเลย ว่าดีลที่เขาว่ากันว่าสะเทือนวงการครั้งนี้เนี่ย มันมีรายละเอียดอะไรกันบ้าง หัวใจของข่าวนี้เลยก็คือ Ubisoft ได้เข้าซื้อสิทธิ์ในเกมใหม่แกะกล่องที่ชื่อว่า March of Giants ครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่ตัวเกมนะ แต่ดึงทีมพัฒนาทั้งหมดมาจากสตูดิโอ Amazon Games Montreal มาอยู่ใต้ชายคาตัวเองด้วยเลย แล้วไอ้เจ้าเกม March of Giants ที่เป็นศูนย์กลางของเรื่องทั้งหมดเนี่ย มันคือเกมอะไรกันแน่ มาทำความรู้จักกันหน่อยดีกว่า ก่อนอื่นเลยนะครับ March of Giants เนี่ยเป็นเกมแนว MOBA ถ้าใครยังไม่คุ้นชื่อนี้ มันก็คือเกมแนววางแผนสู้กันเป็นทีม ที่เราต้องคุมตัวละครไปบวกกับอีกฝั่งในสนามรบ เพื่อชิงไหวชิงพริบกันนั่นแหละครับ แต่มันไม่ใช่MOBA ทั่ว ๆ ไปนะ เกมนี้มีจุดเด่นเฉพาะตัวเยอะมาก คือเราจะได้คุมฮีโร่ตัวเป้งๆ ขนาดยักษ์เลย setting ของเกมก็เท่มาก เหมือนอยู่ในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อย แถมยังสร้างพวก unit เสริมอย่างรถถัง หรือป้อมปืนมาช่วยสู้ได้อีก มันคือการเอาเกมวางแผนมาผสมกับ MOBA ได้อย่างลงตัว แล้วก็น่าจะดุเดือดมากๆเลย และที่สำคัญเลยนะ เกมนี้ไม่ใช่แค่โปรเจกต์ที่ยังอยู่บนกระดาษนะคะ เพราะเขาทดสอบรอบ Close Alpha กันไปเรียบร้อยแล้วเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา แปลว่า Ubisoft ได้เกมที่เกือบจะสมบูรณ์แล้วไปอยู่ในมือ ไม่ต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่ เอาละครับ ทีนี้มาถึงส่วนที่ผมว่ามันเป็นหัวใจของเรื่องนี้จริง ๆ ละ นั่นก็คือเรื่องของคนครับ คนที่อยู่เบื้องหลังเกมนี้ที่ได้กลับมายังบ้านหลังเดิมของพวกเขาอีกครั้ง ทีมที่ทำเกม March of Giants เนี่ย ถูกนำโดย สอง คนนี้ครับ ซึ่งถ้าใครตามวงการเกมอยู่แล้วจะรู้เลยว่าไม่ธรรมดา ทางซ้ายคือคุณซาเวียมากิส Creative Director คนแรกที่ปั้นเกม Rainbow Six Siege จนดังเป็นพลุแตก ส่วนทางขวาก็คือคุณอเล็กซองรับพาริโซ อดีตผู้บริหารของ Ubisoft Toronto ที่คุมโปรเจกต์เกมยักษ์ใหญ่มาเพียบ คือตัวท็อปของวงการทั้งคู่เลย คำพูดของคุณซาเวียมากิสนี่ชัดเจนมากเลยครับ เขาบอกว่าการกลับมาที่ Ubisoft ทำให้ทุกอย่างครบรอบพอดี เราสร้างผลงานที่มีความหมายที่สุดของเราที่นี่ คือมันสะท้อนเลยว่าดีลนี้มันมีเรื่องของความผูกพันและ passion อยู่เต็มๆ ไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียว แล้วเพื่อให้ภาพการกลับบ้านมันชัดขึ้นไปอีก นี่คือการกลับมาร่วมงานกับ Ubisoft อีกครั้งในรอบ หก ปีเต็มๆ ของ Creative Director อย่างคุณซาเวียมากิสครับ แล้วถ้ามองในมุมธุรกิจล่ะ ดีลนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง และมันเป็นสถานการณ์ที่เรียกว่า win-win สำหรับทั้ง Ubisoft และ Amazon จริงหรือเปล่า คือถ้าเราดูตารางนี้จะเห็นเลยว่ามันลงตัวมาก ๆ ครับ ฝั่ง Ubisoft เนี่ย เรียกได้ว่าได้ทางลัดเข้าสู่ตลาด MOBA ที่แข่งกันดุเดือดสุด ๆ แถมยังได้ทีมงานระดับพระกาฬที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วด้วย ส่วนฝั่ง Amazon ก็เป็นไปตามนโยบายที่เขากำลังลดขนาดแผนกเกมพอดี แต่ก็ไม่ได้ทิ้งไปซะทีเดียวนะ ยังได้ประโยชน์ด้านการตลาดผ่าน Twitch ที่เป็นของตัวเองอยู่ แล้วทาง ซี อี โอ ของ Ubisoft เองอย่างคุณ Yves Guillemot ก็ตอกย้ำความตั้งใจนี้เลยครับว่าดีลนี้จะช่วยให้ Ubisoft สามารถแข่งขันในสนามที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของวงการเกมได้ ซึ่งสนามที่ว่าก็คือตลาด MOBA นั่นเอง แต่ดีลนี้มันมีจุดที่น่าสนใจซ่อนอยู่ด้วยนะ คือ Amazon ไม่ได้ขายแล้วจบไปเลย แต่ในข้อตกลงเนี่ยระบุว่าพวกเขาจะยังช่วย support ด้านการตลาดให้ March of Giants ผ่านแพลตฟอร์ม Twitch ต่อไป ซึ่งก็เป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดมากครับ คือเปลี่ยนบทบาทจากคนสร้าง มาเป็นคนช่วยโปรโมทแทน คำถามต่อมาก็คือ แล้วยังไงต่อ อนาคตของ March of Giants กับทีมงานจะเป็นยังไงต่อไปภายใต้บ้านหลังใหม่ เรามาดูแผนในอนาคตของโปรเจกต์นี้กันครับ สเต็ปต่อไปก็ค่อนข้างชัดเจนครับ อย่างแรกเลยคือการรวมทีมเข้ากับโครงสร้างใหม่ของ Ubisoft ที่เรียกว่า Creative House เพื่อให้การทำงานมันราบรื่น จากนั้นก็ลุยพัฒนาเกมกันต่อเลย แล้วก็เตรียมเปิดรับผู้เล่นเข้าไปทดสอบเกมในอนาคต เพื่อเก็บ feedback มาปรับปรุงกันต่อไป สำหรับใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย เกมนี้น่าสนใจ อยากจะตามข่าวต่อ ก็มีหลายช่องทางเลยครับ จะเข้าไปจอยใน Discord ทางการก็ได้ ไปติดตามบน X ก็ดี หรือจะไปลงทะเบียนรับข่าวสารโดยตรงที่เว็บไซต์ของเกมเลยก็ได้เช่นกัน และคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ การกลับมาของทีมระดับตำนานครั้งนี้ มันจะใช่จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย ที่ผลักดันให้ March of Giants กลายเป็นเกม MOBA ที่ยิ่งใหญ่เกมต่อไปได้สำเร็จหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าติดตามดูกันยาวๆเลยแหละครับ